โอ้โหเจ้านายไม่ได้ไม่ได้
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสกายเจ้านาย
ขอเราจับเต่านะ
Family ครับ คลิปนี้เราพามาดูรถขุด ฮิตาชิ ZX 130-5 นะ 5G ครับคันนี้
เจ้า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  เจ้าเจ้า เจ้า
เตา
เราจับได้แล้ว
อย่าเอามือไปใส่ปากมันนะ นี่นะเราได้เต่าตัวหนึ่งครับเนี่ยครับ ระหว่างที่ขี่มอไซค์มานะ เป็นเต่าหาบครับ เดี๋ยวจะเอาไปปล่อย
ที่วัดครับ
ที่วัด อ๋อมาดูเจ้าฮิตาชิกันต่อครับ
เลยไม่ เดี๋ยวผมจับมันเองครับ
อ้าวเป็นโรถือไว้ ข้างๆไว้นะ
โอเคเนี่ยเราจับได้แล้วเนี่ยเราโดนเต่าจับ
เอาเรามาดู รถขุดกันต่อฮะฮิตาชิกำลัง เคลียร์พื้นที่ฮะ น่าจะขุดร่อง น้ำฝนนะ
เต่านี่เต่า
gutter ฮะ
บอกเข้าไปแล้ว
นี่ครับแกขุดข้างๆถนนฮะ น่าจะทำร่องระบายน้ำฝนนะ พอขุดขึ้นมาแล้วก็มา เคลียร์ด้านบนนะปรับระดับ
เต่า
ZX 130-5 roller กี่ตัวเนี่ย roller 6ตัวนะ carrier เฮ้ยข้างบนก็เป็น roller เหมือนกันฮะ ฝั่งละ2ตัวครับ แล้วก็การ์ดโซ่นี่ให้มา2ตัวนะฝั่งละ2ตัวครับ เครื่องยนต์ Isuzu 4 สูบ ไดเล็กนะ ที่ใช้กับ ฮิตาชิครับ แต่ว่า ถ้าเป็น โกเบโก้140 รุ่น 11 นี่จะเป็นIsuzu Common Rail ครับ 4JJ
เราจับเต่าได้แล้ว มันนี่นะ เราจับเต่าเอาแล้ว
เอา กำลังเคลียร์ครับ น่าจะเทคอนกรีตอีกครั้งหนึ่งฮะ
ยังไม่ให้มันหนี
บุงกีนี่ น่าจะ 0.4 นะไม่ใหญ่ครับ 0.4 คิว ใบแท็ก 60 เซน โอ้สกายลงน้ำทำไมสกายติดลมแล้วสกาย ครับต้องใจเย็นนะหน้างานแบบนี้ ค่อยๆค่อยๆ ขับค่อยๆขูดนะ ต้องอาศัยความใจเย็นแล้วก็ฝีมือบวกประสบการณ์นะ ฟันของเขานี่เป็นฟันแบนนะเจอดินนิ่มๆอย่างนี้ก็ใช้ฟันแบนก็ได้ครับ จะเหมาะสมกว่าใช้ฟันแหลมฮะเพราะว่าไม่ได้เจาะแข็งนะ สีส้มโอ้ สีนี่ค่อนข้างซีดเร็วนะ ไบแท็กนี่ไม่50ก็60แล้วครับ เครื่องยนต์ยังเผาไหม้สมบูรณ์ฮะยังไม่มีควัน ยังไม่มีไอออกสายระบายไอด้านล่างนะ นี้น่าจะเช่ามาฮะ ว่าเห็นจอดอยู่ประจำหน้างานนี้เลยนะ โอ้เมื่อคืนนี้ฝนตกมานะจะเห็นว่ามีน้ำขังครับ เสียงเครื่องยนต์เงียบๆฮะ เอาแกเดินไปไกลละ คลิปนี้ก็ เอาจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ จบที่รถขุด Hitachi ZX130 5G หรือว่ารุ่น 5 นะ กับงานเคลียร์พื้นที่ขอบถนน ปรับ ระดับพื้นดินฮะ สถานที่ก่อสร้างที่เรามาดูประจำนะ เอา จบคลิปเพียงเท่านี้ครับฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ